นี่คือผักที่เราฟื้นคืนชีพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากที่เขาเหี่ยวๆเนี่ยเขาก็จะกลับมาสดเต่งตึงพร้อมนำไปปรุงอาหารแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เลChannel อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้แค่เลมีวิธีฟื้นคืนชีพผักเหี่ยวๆนะคะ ที่เหี่ยวจะเสียแล้วเนี่ย ให้กลับมาสดเต่งตึงพร้อมทำอาหารได้เหมือนเดิม ให้เขามีชีวิตชีวาขึ้นนะคะ ผักอันนี้แค่เลซื้อมาจากตลาดนัดแล้ว ลืมแช่ตู้เย็นตั้งไว้ในครัวนะคะ วันกว่าๆแล้วเขาก็เหี่ยวแบบนี้ค่ะ แล้วผักเหี่ยวแบบนี้เวลาเรานำไปปรุงอาหารเนี่ยมันจะเหม็นเหี่ยวนะคะ มันจะไม่หอมค่ะ เดี๋ยวเราจะมีวิธีทำอย่างไรให้เขากลับมาสดเหมือนเดิม จะเป็น 2 วิธีง่ายๆค่ะ มาค่ะ วิธีแรกเลยนะคะ เราก็นำกะละมังมา 1 ใบค่ะที่ใส่น้ำได้เนาะ จากนั้นก็นำผักเหี่ยวๆนะคะใส่ลงไปในกะละมังได้เลย ขั้นตอนถัดไปค่ะ ใส่น้ำเปล่าเย็นจัดลงไปให้ท่วมผักของเราได้เลยนะคะ ไม่ต้องตัดรากออกนะคะ เพราะว่ารากนี่แหละค่ะ เขาจะเป็นตัวดูดน้ำนะคะทำให้ผักกลับมาสดเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ จากนั้นก็แช่ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ วิธีที่2นะคะ เราจะตักน้ำใส่มาในกระมังแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็นำสารส้มนะคะ มาแกว่งในน้ำ แล้วก็นำผักเหี่ยวๆนะคะ ลงไปแช่ไว้ในน้ำสารส้มทั้งหมด 30 นาทีเช่นกัน 2 วิธีนะคะ ใช้เวลาแช่ทั้งหมด 30 นาทีเหมือนกันค่ะ นี่คือผลลัพธ์นะคะ จากการแช่ด้วยน้ำสารส้มทั้งหมด 30 นาที เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันค่ะ ผักเห็นไหมคะ กลับมามีชีวิตชีวาเขียวสดเหมือนเดิมแล้วนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ โหระพาตอนแรกเนี่ยเหี่ยวมากเลยนะคะ ต้นหอมก็เหมือนกันค่ะ ผักชีก็ฝรั่งก็เหมือนกันนะคะนี่ค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะวิธีการแช่น้ำเย็นจัดครึ่งชั่วโมง ผักก็กลับมาเขียวสดมีชีวิตชีวามากกว่าเดิมเยอะเลยนะคะเนี่ย แต่แค่เลว่าเอาไปแช่ด้วยน้ำสารส้มผักจะเขียวสดมากกว่านะคะ แต่ทั้งสองวิธีใช้ได้เหมือนกันค่ะ จะทำให้ผักของเรากลับมาเขียวสด พร้อมนำไปปรุงอาหารแล้วค่ะ หลังจากนี้เวลานำไปปรุงอาหารก็จะไม่เหม็นเหี่ยวจะอร่อยเหมือนเดิมแล้วนะคะ กลิ่นหอมเหมือนเดิมค่ะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าพอมีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะคะ เรากลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ